สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนพับพญานาคในสูตรของผมเองนะครับ อ่า อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ตั้งได้นะครับ เป็นโมเดลสไตล์เท่ๆได้นะครับ ไว้วางตกแต่งตามที่นั่งหรือโต๊ะได้หมดเลยนะครับ อ่า เป็นไงครับ สวยงามไหมครับ อ่าลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้พับคือกระดาษขนาด เอ สี่ นะครับ ใช้สีอะไรก็ได้นะครับ อ่า เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ทำมีเท่านี้นะครับ ขั้นแรกให้เราพับกระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ แบบนี้นะครับ ใครที่ดูคลิปผมเป็นประจำก็จะจำวิธีนี้ได้แม่นยำนะครับ อ่า ให้มุมด้านข้างประกบตรงรอยกันแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราใช้กรรไกรตัดนะครับ ตัดส่วนด้านข้างออกนะครับอ่า ส่วนนี้เราจะไม่ได้ใช้นะครับ เก็บไว้ได้นะครับ เก็บกระดาษเอาไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะครับ ต่อมาให้เรากางออกนะครับ อ่า เมื่อกางออกจะได้กระดาษเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะครับ มีรอยพับ ลักษณะเฉียงแบบนี้นะครับ ใครที่ทำตามผมอยู่นะครับ ต่อมาให้เราหันกระดาษและพับด้านข้างเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมเฉียงแบบนี้นะครับ อ่า พับเป็นรูปแบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างพับเหมือนกันนะครับ ทั้งข้างซ้ายและข้างขวานะครับ เมื่อพับเสร็จแล้วเราจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ต่อมาให้เราพับมาเหมือนเดิมนะครับ พับมาอีกทบหนึ่งนะครับ เมื่อพับแล้วจะได้เป็นลักษณะเรียวยาวขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ คือลักษณะที่ถูกนะครับ ข้างซ้ายก็ทำเหมือนกันนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาให้เราพับมุมด้านบนตรงนี้นะครับ ให้เราพับเฉียงมาให้ประกบตรงรอยกับรอยพับที่เราพับไว้แล้วนะครับ เป็นรอยเส้นกึ่งกลางนะครับข้างนี้ด้วยนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ คืออันที่ถูกต้องนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ต่อมาให้เราพับมาอีกทบหนึ่งนะครับ อ่า สำหรับส่วนนี้และส่วนเมื่อกี้ด้วยนะครับ ในการพับทบที่สอง ค่อยๆพับได้นะครับ เพราะว่ามันจะลักษณะเรียวเล็กและมีความยากขึ้นในการพับนะครับ ยากขึ้นในการที่จะทำให้มันมีลักษณะตรงและเรียบร้อยนะครับ และก็รวมถึงกระดาษอาจจะแข็งขึ้นด้วยนะครับ สำหรับส่วนแบบนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราพับครึ่งเก็บได้เลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งอันเลยนะครับ ค่อยๆใช้นิ้วกด พับรีบให้แบนได้นะครับ จะได้เป็นลักษณะ แหลมๆยาวๆเรียวๆแบบนี้นะครับ ต่อมาให้เรา พับ เป็นลักษณะเฉียงนะครับ ด้วยการให้เราพับ ขึ้นไปแบบนี้นะครับ เลือกข้างไหนก็ได้นะครับ เลือกส่วนไหนก็ได้นะครับ ให้เราพับ ขึ้นไปแบบนี้นะครับ อ่าให้ได้เป็นลักษณะครึ่งๆนะครับ ให้ได้เท่าๆกันนะครับ เมื่อหันเป็นลักษณะเฉียงจะ เห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะที่ เท่ากันนะครับ สำหรับส่วนของปลายแหลมนะครับ เสร็จแล้วให้เรากางออกนะครับ และ กาง ส่วนหลักออกและ ใช้นิ้วค่อยๆดันขึ้นนะครับ และพับครึ่งเก็บเหมือนเดิมนะครับ และใช้นิ้ว ดันตรงส่วนข้างหลังให้แบนด้วยนะครับ ดันเข้าด้านในนะครับ อ่าและ พับกดให้แบนนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาให้เรา ทำเป็นส่วนหัวของพญานาคนะครับ โดยการให้เราพับเฉียง มาแบบนี้นะครับ เอาตามความพอเหมาะและตามความเหมาะสมนะครับ หรือตามที่เราอยากได้นะครับสำหรับการพับส่วนนี้นะครับ เอาพับ หัน ประมาณไหนก็ได้นะครับ อ่าผมเอาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว กางออกนะครับ และใช้นิ้วดันไปด้านหน้านะครับ ใช้นิ้วอีกนิ้ว ดันมาด้านหลัง ไปด้วยก็ได้นะครับ อ่าและค่อยๆ พับและกดให้แบนตามรอยที่เราพับนะครับ มันจะลงรอยได้ง่ายขึ้นอัตโนมัตินะครับ เพราะเราพับไว้แล้ว สำหรับส่วนเมื่อกี้นะครับ อ่าแบบนี้นะครับ และต่อมาให้เรา พับ เฉียงไปแบบนี้นะครับ พับไปเยอะๆเลยนะครับ เสร็จแล้วกางออกนะครับและ ใช้นิ้วดันและ กดให้แบนนะครับดันขึ้นไปด้านบนนะครับและกดให้แบนนะครับ อ่าจะได้เป็นแบบนี้นะครับ และต่อมาให้เรา ใช้นิ้วดันไปด้านหน้านะครับ อ่ากางออกนิดหนึ่งนะครับและใช้นิ้วดันไปด้านหน้านะครับ อ่าและใช้นิ้วจับจีบให้แบนนะครับ ให้หันไปข้างหน้าแบบนี้เป็นลักษณะเหมือนเขานะครับ และต่อมาให้เรา ดันมาด้านหลังนะครับ และใช้นิ้วจับจีบให้แบนนะครับ และดันไปข้างหน้าด้วยนะครับ อ่าตรงส่วนนี้จะเป็นลักษณะซิกแซกนะครับเพราะเป็นทรงเขาพญานาคนะครับ อ่าเราสามารถจัดปรับแต่งได้ตามความเหมาะสมตามความชอบเราเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับเขาพญานาคก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หรือใครจะทำ ถ้าใครที่ทำได้แล้วนะครับอาจจะพับปรับแต่งอีกนิดหน่อยให้ไม่เหมือน วิธีของผมก็ได้นะครับ อ่าจัดตามความเหมาะสมเลยนะครับ ต่อมาให้เราทำส่วนสุดท้ายแล้วนะครับเราจะทำส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับคือส่วนของหางนะครับในการให้เรา พับ เฉียงขึ้นแบบนี้นะครับ ระยะห่างตรงนี้ประมาณ ไม่มากนะครับ ประมาณ สองถึงสาม เซนนะครับ อ่าแล้วแต่เรานะครับ และเหมือนเดิมครับกางออกและ ใช้นิ้วดันขึ้นนะครับ ตรงนี้จะทำเหมือนส่วนหัวเลยนะครับ และต่อมาให้เราพับ เฉียงนะครับพับเฉียงลงนะครับ และกางออกและทำเหมือนเดิมนะครับ และต่อมาสำหรับส่วนนี้ จะเป็นส่วนหางนะครับ โดยการให้เรา หันตรง หางนะครับ มาหันมาตรงที่หางนะครับ และให้เราค่อยๆ ใช้นิ้วสอดเข้าด้านในและ ค่อยๆ กางนะครับ ค่อยๆกางหางออกนะครับ อ่าเอา ความใหญ่ และความกว้างเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ อ่าให้เรากางออกและใช้นิ้ว กดด้านข้างนะครับ มันจะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นแบๆออกเหมือนใบไม้นะครับ อ่าซึ่งเป็นหางพญานาคนะครับ โดยการให้เรา ค่อยๆใช้นิ้วหรือใช้แท่งหรือพวกดินสอปากกาอะไรก็แล้วแต่ ตามถนัดได้เลยนะครับอ่าแต่ผมใช้แค่นิ้วก็ได้นะครับ ค่อยๆ ดัดให้โค้งงอ และจัดส่วนหางให้สวยงามนะครับ อ่า พับหางตรงนี้ให้แบออกนะครับ แล้วค่อยๆจัดนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับพญานาคของเรานะครับ อ่าเห็นไหมครับ สามารถตั้งได้นะครับ สวยงามและเท่ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้ผมจะเพิ่มเติม เพื่อให้มันสวยงามขึ้นนะครับ ผมจะทำให้มันสวยขึ้นนะครับ ผมจะเอา สีมา ระบายตกแต่งลวดลายนะครับ อ่าเอาละครับผมก็นำไปตกแต่งลวดลายและสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเป็นไงครับ อ่าเท่ไหมครับ อ่านี่ เป็นโมเดลเท่ๆได้นะครับ อ่าเทียบกับตัวแรกของผมนะครับ สวยทั้งสองตัวเลยนะครับ สวยคนละสไตล์กันนะครับ อ่านี่นะครับ จบแล้วครับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้ผมโดยการกดไลค์กดติดตาม และสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมสอนทำอะไรนะครับ วันนี้ผมและช่อง Master Ice Craft ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ